สวัสดีครับผมพายแมชชีน Channel ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน เหมือนเช่นเคยนะครับผมหลังมอธรรมศาสตร์ เนี่ยครับผม หลังจาก เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ขับสองสี่ศูนย์อยู่นะครับได้มากดเสาเข็ม test ไว้นะครับผมสิบสองต้นอย่าง ที่เรียนไป ตามคลิปก่อนๆนะครับตามคลิปก่อนๆนะครับผม วันนี้ก็มา test นะครับ ต้นนี้ test ไปเรียบร้อยนะครับผม ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตันครับผม ก็ผ่านฉลุยนะครับ เป็นเข็ม กลมสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับผม สองท่อนเชื่อมยาวยี่สิบสองเมตรนะครับ ก็ โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดครับผมนี่ รูปแบบเดียวกันครับผม ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลย วันนี้ก็ได้เลิกมา test เสาเข็มนะครับหลังจากผ่านไปสองอาทิตย์ นี่ครับผม test เสาเข็มก็ใช้ mobile crane ยกตุ้มเหล็กนั่น ปล่อยฟรีลงนะครับ ก็อ่านค่านะครับมันจะมี จอมอนิเตอร์ให้อ่านอยู่ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมผ่านนะครับอันนั้นก็ สี่สองศูนย์ก็ประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็เดินมา survey หา ไว้เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามและรับความรู้จากคลิปกันด้วยนะครับผมเนี่ยครับหน้างานเมื่อวานนี้ฝนตกมานะครับผม น้ำท่วมขัง ตกแรงมากนะครับหน้าดินก็ ไม่จมนะครับแต่ว่ามันมันเละมันจะติดเท้านะครับเดินไปเดินมาเป็นดินเหนียวนะครับโอเคครับผม ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม